ฮะ
เข้าไปดิ เข้าไปคุยดิไป
นี่ครับ นี่ครับ
ฮะ
หนาวครับ
หนาว เหมือนคนเหมือนเราแหละมึงดูเสื้อผ้าที่เขาใส่ดิก็เหมือนคนนั่นแหละ
เหมือนกำลังกินอะไรอยู่นะ เฮ้ยกินไก่
มันมันไม่เหมือนกับว่าเป็นแม่เป็นลูกกันนะเหมือนเป็นพี่สาวอาจจะเป็นคนในเมืองลับแลนะพี่นะออกมากินนะ
ท่าน
มันเป็นไงครับ
อุ๊ยอุ๊ยขอแค่ดูหน้าถ่ายให้พี่ดูดู
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วท่าน หนีไปแล้ว
ไปแล้วป้า
อยู่กับผมสายลมพาลุยนะครับวันนี้ผมเข้าไปเช่นเคยนะครับซึ่งผมจะกลับไปนอนจุดที่เรา มาคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็เราเจอแสงสีแดงนะครับแล้วก็เจอซาก คล้ายๆเป็นซากกวางนะ
ลูกกวางใช่
อืมลูกกวางใช่ไหม
เหมือนกระสืออ่ะมันคาบลูกกวางลอยลอยผ่านแคมป์ของเราแต่ทีนี้ไอ้แดงเนี่ยใช้หนังกระติกลงอาคม
อืม อืม
ยิงใส่มัน มันก็เลยต้องเอา ต้องต้องต้องคาบไอ้สิ่งที่มันคาบอยู่ต้องวางลง
ผมได้ยินเสียงร้องด้วยเสียงร้องอ้าอะไรแบบเนี้ย
ใช่
อืมมันน่าจะโดนหรือเปล่าวะ
น่าจะเฉียดเฉียดอะแต่เต็มเต็มคงไม่โดนหรอกผมว่า
อืมน่าจะเฉียด เสียงร้องลั่นเลยนะแล้วก็เขาก็ได้ทิ้งซากอันนั้นไว้ตรงนั้นเลยนะครับ
ใช่ อืมอืม
วันนี้เราก็จะเดินทางไปอีกรอบหนึ่งนะไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะเห็นเปล่านะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่านะ
อืม
ไปดิ
Let's go
Let's go ไป
ลุย
ก่อนที่จะไปชมคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ ไป เมื่อคืนฝนตกนะน้ำค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะ น้ำก็จะขุ่นหน่อยๆนะครับแต่ก็ ยังกินได้นะก็ไม่ได้ขุ่นมากนะครับ ก็ยังมีความใสอยู่นะ โชคดีมากๆเลยนะครับที่ ที่เมื่อคืนฝนตกนะ ไฟป่าจะได้ดับไปด้วยนะครับ ร้อนนะ น้องแดงอยู่นู่น โอ้ย ร้อนมากๆเลยนะพี่นะ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงจุดที่ เราพักกันเมื่อคืนที่แล้วนะ ร้อนมากๆเลยนะครับผม ได้ถอดกระเป๋าสะพายไปเสร็จแล้วนะครับส่วนน้องสอนกับคนอื่นๆก็ อยู่ที่พักนะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดู ซากสัตว์ที่ผมเจอคืนนั้นนะ ไม่รู้ว่าจะยังเหลืออยู่หรือเปล่านะไปดูกันดีกว่าครับ โอ้ บอกเลยว่าน้ำเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โอ้ โอ้ ไม่รู้ว่ายัง หลงเหลืออยู่หรือเปล่านะซาก สัตว์ที่เราเจอวันนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะครับ เดินไปดูใกล้ๆดีกว่า โอ้ ว้าว นี่นะครับพี่ นี่นะครับ ยังอยู่นะ โอ้ ไม่มีคอแล้วนะครับ ซากกวางหรือว่า ซากสัตว์ยังอยู่นะครับ ยังไม่ถูกเคลื่อนย้ายไปไหนเลยนะครับ แรกๆผมก็คิดว่าถูกเคลื่อนย้ายไปที่อื่นแล้วนะแต่ยังอยู่ที่เดิมนะครับนี่นะ โอ้ฝั่งนี้เลยนะครับ แมงวันเต็มเลยนะแล้วก็เหม็นด้วยนะครับ เริ่มที่จะเหม็นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปเตรียมสถานที่ สำหรับการพักแรมในค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับก่อนที่จะมืดนะถ้ามืดจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคนครับอ๋อต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยได้จัดการแคมป์ของเรากันเสร็จแล้วแล้วก็อาหารเราก็กำลังทำกันอยู่นะแต่ว่าที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย นี่นะครับไก่เราย่างเสร็จแล้ว นี่แล้วก็มีข้าวแล้วก็มีไข่ดิบนะครับผม
อืม
นะก็ วันนี้พี่ผมจะ นำอาหารให้ผีนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาเราเจอแสงแดงๆไอ้แสงแดงๆนั้นยังไงก็กระสือพี่ไม่ใช่กระสือก็ผีโพง แล้วเราเอาอาหารมาตั้งใกล้ๆแคมป์เราแล้วคืนนี้เราจะเฝ้าสังเกตการณ์กันดูเราจะได้ถ่ายให้พี่ๆได้เห็นกันชัดๆนะครับผม นะ นี่ มาใกล้ๆเลยท่านใกล้ๆเลย
นี่นะ
นี่นะครับผม
โอ้ไก่
ไก่ที่เราย่างแล้วนะ
โอ้
โหร้อนมากเลย
ร้อนร้อนร้อน
นี่นะครับพี่ หอมมากดมไม่ดีนะให้กันดี อืม นี่นะครับผม แล้วก็ไข่ดิบนะครับพี่
นี่
นะไข่ดิบนี่ไหว้ผีโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่นะผมก็เทลงไปนะ แบบนี้นะครับผม นะแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้เราก็มารอดูกันนะพี่สายลมนะ
อืม
เนาะ เดี๋ยวผมจะท่องคาถาเปิดป่าก่อนนะพี่นะเพราะว่าแดงอย่าไปจับเราให้เจ้าที่เราจับจับ เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดให้เห็นทั่วทั้งจักรวาเลสุ อ๋อ โอเคท่าน มาผมได้เอ่อท่องคาถาเปิดป่าแล้วนะพี่นะก็คาถาที่ผมท่องก็คือเปิดเปิดให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ามากินนะผีสางอะไรที่อยู่ในป่าแห่งนี้ให้เขามากินเหมือนเปิดให้เขารับรู้ว่าเราอนุญาต เรานำมาให้เขากินนะให้เขาได้รับรู้นะครับผม ต้องบอกว่าแดงอันนี้กลับไป ต้องบอกว่าสถานที่ตรงนี้ไม่ได้ไกลจากแคมป์เราถ้ามีเสียงเดินหรือเสียงอะไรแดงช่วยป้าดูด้วยนะเราก็จะได้ถ่ายให้พี่ๆดูกันนะแล้วก็สถานที่ตรงนี้มันเป็นเมืองบางบดเมืองลับแลนะครับพี่ๆนะน่าขนลุกน่ากลัวมากเดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นดูกันนะ ไปเดี๋ยวกลับแคมป์กันกลับไปกินข้าวกันดีกว่าพวกเราไป มาครับทุกคนก็ตอนนี้นี่ผมซื้อเอ่อไส้ย่างมาด้วยนะครับพี่ๆนะก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเอ่อทุกๆท่านเลยนะครับนะโดยเฉพาะแม่แพรขอบคุณแม่แพรมากๆนะครับ นะที่แบบเอ่อสนับสนุนพวกเราให้พวกเราแบบได้เอ่อมีเอ่ออาหารดีๆกินในตอนเข้าป่านะครับนะขอบคุณทุกๆท่านจริงๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่เอ็นดูเจ้าแดงมันนะครับพี่ๆมาเดี๋ยว ปลาย่างกันดีกว่าพี่นะไส้ย่าง
อืม ว้าว
อ๋อ นะบอกเลยว่าไส้ย่างนี่อร่อยมากพี่ นี่
สุกแน่นอนเพราะว่าเราเราอันนั้นมารอบหนึ่งแล้ว
อ่า มา เฮ้แดงหิวยัง ฮะแดงลูกพ่อหิวยัง
ศิลปะ ศิลปะ
หิวแล้วนะมา โอเค รอให้สุกสักแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
ใช่นี่ ว้าวช่ำๆสุดยอด
นี่เลยครับเพื่อนๆตอนนี้ไส้ย่างเราเสร็จกันแล้วนะโอ้เราหุงข้าวไว้ได้หม้อหนึ่งหม้อเบลเลอร์เลย
หม้อเบลเลอร์แหละล้นเลยอะ
นะ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็กินไส้ย่างไปด้วยกัน แดงกินให้พี่ๆดูหน่อย รสชาติเป็นไง อร่อยไหม แดงผมขอชิมดูนะ อือหือ
เป็นไงท่านอร่อยไหม สุดจริง
อือ อร่อยอ่ะ เยอะๆจัง อือหือ อืมอร่อยมากเลย น้ำจิ้มก็อร่อย
ว้าว
อือหือ อือหือ ของแท้แท้วาแดง ของแท้แท้วา
เนี่ย
อร่อยไหม
หมดละ
อืม พี่สายลมหิวแล้วตอนนี้มาเดี๋ยวมาดูพี่สายลมกินบ้างดีกว่าอร่อยไหม มา ไหนท่านลองกินดูท่าน
นะ ว้าวนี่นะ โอ้โห ร้อนๆเลยนะ อร่อยมากบอกเลย
จิ้มต้องจิ้มด้วยพี่ มันร้อนเหรอแดง
ร้อนปะ
แดงร้อน
อืมเด็กหม้อเบลเลอร์เนี่ย
อ่ะแดง ให้แดงกินก่อน
ผมซื้อมาโลกว่านะครับพี่
บอกเลยว่า อร่อยนะ โอ้
แดงเคยกินมาก่อนไหมไส้ย่างเคยกินมาก่อนไหม
เคยกินปะ
เคยกินตอนที่ไอคลิปที่ป้าหลงป่าใช่ไหม
ฮะเอา
ที่ไปกับคนป่าด้วยนะอ๋อคลิปนั้นเคยเอาไปให้แดงกินอยู่
อืม อืม
อ๋อ
นี่นะอร่อยมาก อ๋อเนี่ย ทำอะไร <laughs>
แดงโซโล่นะ
มา อืม
ก็ในบรรดาเนื้อหมูน่องหมูน่องไก่อะไรพวกนี้พี่ผมรู้สึกว่าไส้หมูเนี่ยอร่อยสุดนะเราทำย่างแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มอะนะถ้าใครไม่เชื่อไปลองได้เลยนะครับพี่ๆนะซื้อไส้ย่างมาหมักแล้วก็ย่างเหมือนย่างแบบนี้ก็ได้ อร่อย เนาะ
อร่อยมากครับ
มาเดี๋ยวผมกินด้วยดีกว่าหิวละ
มา
ตอนนี้ย่างกันไม่ทันแล้วท่าน
ยอดอร่อย
อร่อยนะท่านนะ
อร่อยบอกเลย ร้อน
อร่อย
ร้อนใช่ไหม
อร่อยอร่อย
น่าจะร้อนด้วยพี่ น่าจะร้อนมาก <laughs> แดงร้อนใช่ไหม
ร้อนร้อน
ร้อน ตักเตาเลยนะ
อืม
อืม
ผมย่างใหม่ว่ะ อร่อยว่ะ ข้าวนี้ไม่มีใครกินกันหรอติดใจไส้ย่าง จริงๆนี่ผมเอาไส้ย่างมากินพร้อมกับข้าวนะครับ
อืม
แดงง่วงยังวะ เราที่ปลาให้มันเดินไปดู ตอนกินข้าวมีอะไรไหมมีใครมานั่งกินนั่งอะไรปะ ไอ้ข้าวที่พี่ไอ้ไก่ที่พี่เอาไปวาง
ไม่เจออ่ะ
ไม่มีเหรอ
อืม
โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนก็คงจะเข้านอนกันแล้วนะครับ เป็นไงหนาวอะแดง
แดงหนาวอ่ะ
หนาวหนาวนะ
อ้าว แดงน่าจะหนาว
อากาศดีมากเลยพี่อากาศมันเย็นเย็นนะครับ อากาศเย็นเสื้อกันหนาวผมก็ใส่ไว้ตรงนั้นนะ แดงเดินไปดูน้ำปลาที่ไม่มีอะไรมากินแล้วว่าเริ่มดึกแล้วเนี่ย เรื่องกระติกมึงมีวะได้เอามาเปล่าเนี่ยไอ้กระติกเราเราเอาทำ
นี่หนังสติ๊กอยู่นี่
ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะ ถ้าไม่มีอะไรก็คงจะเข้านอนกันหมดแล้วเนี่ย
หนังสติ๊กอยู่นี่หนังสติ๊กอยู่นี่ มา โอ้ย
ผมหวังว่าแบบมันจะมีผี
อ่ะไป
อะไรมากินนะจะได้ของที่เขาไปเจอ
ไป ลุย
เราจะมาล่าอะไรไม่ได้หา
ไปดู
ใช่เรามานี่เลย
เจออะไรไหม
มานี่มานี่เบาๆ
เหรอ
เบาๆเบาๆ
เฮ้ย เฮ้ย
แดงเอาหน่อยกับติ๊กยิงนะ เดี๋ยวนะครับทุกคนตอนนี้มันมี
เฮ้ย
มีเหมือนคนมานั่งกินของที่ผม เอาไปวางนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ดูกันนะ เหมือนมีผู้หญิงด้วยนะผมยาวๆใส่เสื้อสองชั้นนะครับแล้วก็เหมือนมีเด็กด้วยนะ ดูลักษณะอาจจะเป็น แม่เป็นลูกกันนะครับ มันทำอะไรมันนั่งกันเฉยๆนะมันได้กิน เหมือนไม่ได้นั่งกินของของเราอะท่าน
ทำอะไรกันนะ
นั่งกิน สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ
ไม่มี
แดง เข้าไปดิ เข้าไปคุยดิไป ฮะ หนาว เข้าไปคุยดิป่ะ
หนาวอ่ะ
มึงหนาวเลยป้ายังไม่หนาวเลย มึงเดี๋ยวเข้าไปคุยให้ป้าหน่อยดิ เขามามีที่ไปที่มาอย่างไงเข้าไปคุยให้ป้าหน่อยดิป่ะ เร็วๆดิ ไปเข้าไปเข้าไปคุยใกล้ๆดิ เข้าไปคุยที่เขามาจากไหน ไปใกล้ๆดิ เป็นต่างด้าวหรือเปล่านะครับที่ต่างด้าวมากิน อาหารหรือเปล่าเนี่ยเข้าไปใกล้ๆดิแดง น่ากลัวอะไรเขาเหมือนคนเหมือนเราแหละมึงดูเสื้อผ้าที่เขาใส่ดิก็เหมือนคนเลยแหละ ต่างด้าวเปล่า มึงเข้าไปถามใกล้ๆดิ เข้าไปถามใกล้ๆดิเขาเป็นใครมาจากไหน เหมือนจะเป็นต่างด้าวนะครับพี่พี่ต่างด้าวมากิน อาหารอะไรหรือเปล่ามันหิว มันข้ามจากพม่าหรือเปล่าวะดูจากการแต่งตัวนะพี่นะมันไม่ได้เหมือนผีไม่ได้เหมือนอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้ผมกลัว อาจจะมีแบบผู้ชมผู้ชายแบบเฝ้ามองพวกเราอยู่อ่าตอนนี้ผมกลัวเรื่องนี้แหละ ไอ้ผีไม่เท่าไหร่ไอ้คนเนี่ยน่ากลัว อาจเป็นต่างด้าวอาจ อาจจะหิวโซแล้วข้ามมาเมืองไทยเนี่ยผมว่างั้นแหละอย่าไปคุยกัน ไอ้แกเขาไปถามนะ
อุ้ย
ดังช่วยเขาเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
แดงเข้าไปคุยหรือเปล่า เข้าไปคุยดิ
เฮ้ยมันกินอะไรท่าน
มันกินของที่เราเอามาให้เห็นไก่ไหม
ดูดูดู เฮ้ย เฮ้ย เหมือนกำลังกินอะไรอยู่นะ เฮ้ยกินไก่
มันมันไม่เหมือนกับว่าเป็นแม่เป็นลูกกันนะเหมือนเป็นพี่สาว
ท่าน
พี่สาวป้อนน้องอะไรเงี้ย
เฮ้ยกินไก่
ไอ้แดงมึงมึงเข้าไปคุยเขาใกล้ๆได้ปะ
เรียนครับ
คุยว่าเขามาจากไหน เขาข้ามข้ามมาจากประเทศพม่าหรือเปล่า
นะครับ ผมพูดประมาณครับ
เข้าไปใกล้ๆดิ มึงเดินเข้าไปอย่างนั้นดิมึงอย่าไปอยู่ตรงนั้นเดินเข้าไปใกล้ๆนี่
ยกมานะวัว
มึงกลัวอะไรวะ มึงเดินเข้าไปใกล้ๆดิมึงกลัวอะไร ไอ้แดง
บ้า
เข้าไปใกล้ๆ มึงจับ มึงขับเข้าไปใกล้ๆไปถามเขาดิเขาไม่ได้ยิน เร็ว
ไปไหนครับ
เขาน่าจะหิวอะ
บ้าชอบอ้อนลูกออกบ้า
เขาป้อนลูกเขาเหรอ
บ้า
เดี๋ยวนะครับพี่ๆตอนนี้คือ ผมไม่ได้มองเป็นต่างด้าวนะมองเป็นแบบ คนในเมืองลับแลหรือเปล่านะครับ คนในเมืองลับแลหรือเปล่าออกมากิน ดูจากผู้หญิงนะผมสวยมากเลยนะถ้าเป็นปอบเป็นเปิบอ่ะมันคงไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนี้นะ แต่นี้อาจจะเป็นคนในเมืองลับแลนะพี่นะออกมากินนะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าตรงนี้ มันเป็นสถานที่บังบด เป็นเมืองบังบดเมืองลับแลนะ ดูดิเหมือนพี่สาวป้อนน้องชายประมาณนี้ไอ้แดงพี่ยังเห็นหน้าวะ มึงมึงคุยกับเขาดิให้เขาหันหน้ามาหาป้าหน่อยดิ
ไม่ทำแบบว่า
มึงไปจับสิวะ มึงไปจับหน้าเขาหันมาดิ
ครับ
จับหันมาจับหันมาเลย ป้าป้าจะถ่ายหน้าเขาแค่นั้นเองป้าไม่ได้ต้องการอะไร ป้าจะดูหน้าว่าเป็นยังไง ป้าไม่เห็นหน้าอะไรเลยมึงเห็นไหม
ป้าป้อนข้าวป้า
ป้อนลูกเขาเหรอมึงมึงมึงจับแขนเขาละอุ๊ยระวังระวังระวัง
ป้า
ผมว่ามันฟังที่เราเขาพูดกันรู้เรื่องไหมครับพี่ แดงไปจับ ไปจับหน้าคนที่หันมาให้ป้าหน่อยดิป้ายังเห็นหน้าเฉย
ทำไมป้า
ป้าถ่ายหน้าเฉยป้าไม่ได้อะไรแต่ป้ากลับแล้ว ป้ากลับที่แคมป์แล้วป้าถ้าถ้าเขามากินป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรป้าก็ให้กิน แต่ป้าอยากจะดูหน้าคนผมยาวอ่ะ ไอ้แดงไปพลิกไปไปไป
ป้ากินข้าวกินหนู
เออกูเห็นแล้วไปไปไปจับคนผมยาวอ่ะจับให้หันหน้ามาหาป้าหน่อยปะ
จะหันเหรอป้า
ฮะ
จะหันเหรอ
มึงก็ไปบอกให้เขามึงคุยเขาเดี๋ยวเขาก็หันมาเองแหละมึงไปจับไหล่เขาดิ ไม่ได้จะเอาอะไรแค่เห็นหน้าถ่ายให้พี่ๆดูกัน ว่าแบบคนคนในเมืองบางบทหน้าตาเป็นยังไงประมาณนี้ ไอตัวนี้เกี้ยวกาดนะท่านนะ
ป้ากินข้าวที่หนู
ไอไอตัวลูกเกี้ยวกาดอยู่นะท่านนะ
อ่า น่ากลัวนะท่านนะดูดู
แดงไปไปจับไปจับน้องมันก็ได้ไปมันไม่กล้าจับตัวผู้
กินไก่ กินไก่จะหมดละ
เหรอป้ากินข้าวที่หนู
อะไรนะ
กินข้าวที่หนู
ทิ้งข้าวใส่มึง
อืม
ไปจับมันสิวะ หมอมึงจับมึงก็จับสิ ไปคุยกับเขาป้าจะถ่ายหน้าเขาเฉยๆไม่ได้จะไปทำร้ายเขา เออมึงงงอะไรวะ
ครับครับ
หนังกระติกก็มีถ้าทำร้ายมึงยิงนี่วะเออ ป้าถ่ายหน้าเฉยแล้วป้าก็จะกลับที่แคมป์แล้ว
ก็ไม่ทันมา
อะไรนะ
อืม
ป้าจะเห็นหน้าแล้วเหรอเนี่ย เออแล้วเราจะโง่ทำไมวะท่านเราเดินไปข้างหน้าเลยวะ อุ้ย อะไรวะ
คนที่เรา
มันโยนข้าวใส่กูเหรอ
อ่ะ
เดินเข้าไปเข้าเข้าเข้าไปคุยเขาดิเดี๋ยวป้าจะเดินเข้าไปข้างหน้าเข้าไปคุยเขา
มาที่ไหนครับ
นี่นะครับพี่อาจจะเป็นคนในเมืองบางบทเมืองลับแลนะที่นะออกมากิน เอ่ออาหารที่ผมเอามาเซ่นเอามาวางนะครับ ต่างด้าวอาจจะไม่ใช่หรอกแต่ว่าอาจจะเป็นคนในเมืองบางบทเมืองลับแลนะ นี่หาดูได้ยากมากนะครับพี่ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขามาจากไหนกันแต่แค่สันนิษฐานนะอาจจะมาจากเมืองบางบทเมืองลับแล อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เศษอาหารนะ
ไอ้แดง
ป้า
มึงเข้าไปหาดิ ป้าอยากเห็นหน้าวะ
เฮ้ย เฮ้ย เศษไก่
ไปไป
เศษไก่นะ
อืมอ้าวเข้าไปไหน
เดินเข้าใส่มึง
อืม
มันไม่โยนหินใส่มึงซะหน่อย
แล้วป้า
อะไรนะ
ดูป้าเป็นไงบ้าง
มานี่ดิมานี่ดิ
อืมป้า
ถ้ามันทำร้ายมึงยิงดิวะ
มาที่ไหนครับ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เป็นสาบ
มาที่ไหนครับ
ไม่ไม่ใช่เลยนะพี่นะผมแค่อยากจะดูหน้าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายอะไรขอแค่ดูหน้าถ่ายให้พี่ดูกัน
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วท่าน หนีไปแล้ว
ไปแล้วป้า
ไอ้แดงกูยังไม่เห็นหน้าเลยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีใครมาป้า
อะไรนะ
มีใคร
เฮ้ยเศษไก่ เฮ้ยหายไปแล้ว
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว ไม่ทันได้เห็นหน้าเลยวะ โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆเราคงจะไม่ได้ไม่เข้าไปตามไม่เข้าไปวุ่นวายเขานะเมื่อกี้ผมต้องการเห็นหน้ามากเลยให้ตั้งใจให้ไอ้แดงอ่ะ
โอ้
ไปคุยกับเขาเพื่อที่เขาจะได้หันหน้ามาไอ้แดงไม่หันไอ้แดงไม่ทำหรอเฮ้ย แต่นี่ก็เหลือเชื่อมากนะพี่เสลม
เฮ้ย ใช่
มีบางอย่างมากินของที่เรา
ดู ดูข้าวหมดเลยอะ เหลือแต่ไข่ เหลือแต่ไข่
เข้าหมดเลย
ข้าวหมดเลย
มันมีบางอย่างมากินของที่เราเอามาเซ่นเอามาไหว้กันจริงๆนะพี่นะ เออแบบอัศจรรย์มากๆนะครับพี่พี่
เหลือแต่ไข่
พี่สลมคิดว่าผมว่าสองคนเมื่อกี้อาจจะมาจากเมืองลับแลเมืองบางบทแน่นอน
ใช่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 
เพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ของเมืองบางบทเมืองลับแล แต่ผมแค่อยากจะเห็นหน้าที่ผมให้แดงเข้าไปนะครับพี่พี่ก็เพื่อที่จะให้แดงเหมือนไปแกล้งคุยเขาให้เขาหันมา
โอ้ข้าวหมดเลยอะ
ถ่ายหน้าเขาแป๊บเดียวแค่นั้นเองแต่ แต่แต่
แต่แดง
เขาไม่ยอมหันมาเลย
แดงน่าจะกลัวหรือเปล่า
แดงมันกลัวเหรอวะ
โอ้ป้า
มึงกลัวเหรอ
ไม่เคยเจอเหมือนกันป้า
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ป้า
อืม
แดงมันกลัว
แดงมันกลัวเหรอวะ อยู่กับป้ามึงอย่ากลัวเลยวะ ป้าไม่ใช่กลัวอะไรนะเว้ย
โอ้โหเกลี้ยงเลยอ่ะ
มึงอย่ากลัวเลยป้าบอกให้มึงไปมึงต้องไปเข้าใจปะป้าบอกให้มึงทำมึงต้องทำ เข้าใจไหม ข้าวหลัง เออ
หมดเลยอ่ะ
โอเคนะครับพี่เราคงจะไม่ตามนะแต่ว่าถ้าถ้าตามมันเหมือนจะอันนี้เกินไปอ่ะ แต่ว่าเห็นแค่นี้ก็ถือว่าเหลือเชื่อแล้วนะครับพี่
ใช่ครับใช่
นะนี่เป็นสิ่งที่ ผม สถานที่ตรงนี้เป็นเมืองบางบทเมืองลับแลมันต้องมีอยู่แล้วของพวกนี้
เออใช่
ใช่ อืมถือว่าพีคมากเลยนะที่แบบมีอะไรเข้ามากินได้อะที่ไข่ลม
จริง อืมใช่ใช่ข้าวหมดเลยอ่ะไก่ก็หมด เหลือแต่ไข่
กลับไปพักกันดีกว่านะ พี่ๆเพื่อนก็ได้เห็นอะไรกันแล้วนะครับผม ผมที่บอกว่า เรามากันแค่สามคนนะครับที่ถ้า เหนือจากนี้ผีแน่นอน นะไม่ผีก็ คนจากเมืองลับแลคนจากเมืองบางบทนะครับ เพราะว่าเราเดินกันเข้ามาในป่าแค่เพียงแค่สามคนนะพี่นะ
สามคนใช่ มากันสามคน
ผมทำคลิปทำอะไรไม่ได้มีทีมงานไม่มีอะไรเลยพี่นะก็มีกันเท่าที่พี่ๆเห็นกันนะครับ โอเค ตอนแรกอ่ะไอแดงอ่ะมันเคยผมให้สั่งไอแดงให้ไปดูที่มีใครมากินปะไอแดงไม่เจอตอนประมาณสองทุ่ม แล้วรอบนี้เราไปแล้วเราเจอท่าน
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าคืนนี้มันจะมีอะไรเข้ามา ใกล้ที่พักเราหรือเปล่าถ้ามีอะไรผิดปกติเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูกันนะครับ โอ้อัศจรรย์มากเลยนะพีคมากเลยนะครับพี่เพื่อน
ตกใจเลยท่าน
ตกใจเหรอท่าน
ตกใจมากเลย
แดงตกใจวะ
ใส่ป้า
ตกใจเหรอมันกลัวเหรอ
ตัวป้า
มันกลัวจริงเหรอ
ตัวจริงเลย
แหมกูเห็นมึงเมื่อก่อนมึงก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาหรอกเออ มึงกลัวพวกเดียวกันเหรอวะ
ไม่ต้อง
ป้ายังไม่กลัวผีเลยมึงกลัวผีอ่ะ มึงกลัวผีเหรอป้ายังไม่กลัวผีเลย
สอง
มึงกลัวผีเหรอแดง
ตัวป้า
มึงกลัวเหรอ อืมโอเคพี่ มาเดี๋ยวเรามาดูกันถ้ามีอะไรผิดปกติเดี๋ยว ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะ